วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เรื่อง สัตว์มีกระดูกสันหลัง หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกัน ว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมาย ดาว หนึ่งดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สี่ หน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อ สาม สืบค้นข้อมูลของสัตว์มีกระดูกสันหลังแต่ละประเภทแล้วบันทึกลงในตาราง ประเภทของสัตว์ที่กำหนดให้ มีกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม กลุ่มปลา การเคลื่อนที่ สัตว์ทุกชนิดในกลุ่มปลาเคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะคือครีบ การหายใจ หายใจทางเหงือก อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัย ปลาทุกชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เมื่อเป็นตัวอ่อน อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่คือหาง และเมื่อเป็นตัวโตเต็มวัย อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่คือขา การหายใจ เมื่อเป็นตัวอ่อนใช้เหงือก และเมื่อเป็นตัวโตเต็มวัยจะใช้ปอดในการหายใจ อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัย เมื่อเป็นตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำ และเมื่อเป็นตัวโตเต็มวัยจะอาศัยอยู่บนบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน การเคลื่อนที่ สัตว์ส่วนใหญ่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานจะใช้ขา ยกเว้นงู ซึ่งไม่มีขาจะใช้กล้ามเนื้อส่วนลำตัวในการเคลื่อนที่ การหายใจ สัตว์ทุกชนิดในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานจะใช้ปอด อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัย บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ และบางชนิดอาศัยอยู่บนบก กลุ่มนก อวัยวะในการเคลื่อนที่จะใช้ขาในการเดิน และใช้ปีกในการบิน การหายใจใช้ปอด อุณหภูมิร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัย สัตว์ในกลุ่มนกทุกชนิดจะอาศัยอยู่บนบก กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม การเคลื่อนที่ สัตว์ส่วนใหญ่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะเคลื่อนที่โดยใช้ขา แต่มีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น โลมา วาฬ พยูน จะใช้ครีบในการเคลื่อนที่ และค้างคาวจะใช้ปีกในการเคลื่อนที่ การหายใจใช้ปอด อุณหภูมิร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบก และมีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น โลมา วาฬ พยูน กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบห้า ข้อ สี่ พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ชนิดของสัตว์ที่กำหนดให้มี A B C และ D A มีลักษณะลำตัว มีครีบ มีเกล็ด ไม่มีขา อาศัยอยู่ในน้ำ B ผิวหนังเปียกชื้น ไม่มีเกล็ด มีขาสี่ขา อาศัยอยู่บนบก C ผิวหนังแห้ง มีเกล็ดปกคลุม มีขาสี่ขา อาศัยอยู่บนบก D มีปีก มีขนเป็นแผง มีขาสองขา อาศัยอยู่บนบก ข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าสัตว์ A B C และ D เป็นสัตว์กลุ่มใด คำตอบ A คือกลุ่มปลา B คือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก C คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน D คือกลุ่มนก สอง หากใช้การปรับอุณหภูมิร่างกายให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ จะแบ่งสัตว์ออกเป็นกี่กลุ่มอะไรบ้าง คำตอบ สอง กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มสัตว์เลือดเย็น คือกลุ่ม A กลุ่มปลา กลุ่ม B กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และกลุ่ม C กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สอง กลุ่มสัตว์เลือดอุ่น คือกลุ่ม D หรือกลุ่มนก กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบห้า ข้อ ห้า ยกตัวอย่างชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังให้ตรงกับลักษณะที่กำหนด พร้อมบอกประเภทของสัตว์ ตัวอย่างสัตว์ในแต่ละข้ออาจจะแตกต่างกันในนักเรียนแต่ละคน ขึ้นอยู่กับการเลือกในการตอบของนักเรียน ข้อที่หนึ่ง ลักษณะของสัตว์เป็นสัตว์เลือดอุ่น ตัวอย่างสัตว์ได้แก่นก ประเภทของสัตว์อยู่ในกลุ่มนก ตัวอย่างสัตว์ สุนัข ประเภทของสัตว์ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สอง ลักษณะของสัตว์ ปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างสัตว์ ช้าง ม้า วัว ควาย ประเภทของสัตว์อยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลักษณะของสัตว์ข้อที่สาม มีกระดูกเบา ลำตัวกลวง มีขนเป็นแผง ตัวอย่างสัตว์ ไก่ เป็ด หงส์ ห่าน ประเภทของสัตว์อยู่ในกลุ่มนก ลักษณะของสัตว์ข้อสี่ ผิวหนังแห้ง มีเกล็ดแข็งปกคลุมลำตัว ตัวอย่างสัตว์ กิ้งก่า จระเข้ ประเภทของสัตว์ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน ลักษณะของสัตว์ ข้อห้า ลำตัวไม่มีขน ขาหลังยาวกว่าขาหน้า ตัวอย่างสัตว์ กบ เขียด อึ่งอ่าง ประเภทของสัตว์ กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ